ที่มินเนโซตานะครับได้ถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดวัดนะครับเนื่องในกิจกรรมวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 115 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยภายในงานนะครับท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้ากล่าวคำถวายประทีปบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารในโครงการธรรมยาตราปีที่ 12 โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานครับ จากนั้นเป็นพิธีถวายเครื่องสักการะบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 115 ปี จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำถวายคิลานเภสัชนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุซาดาสุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดวัดนะครับ โดยคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นเข้าสู่ช่วงเวลาของการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุซาดาสุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย คณะสงฆ์เมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ จากนั้นท่านประธานบุญพิธีทั้ง 4 คณะ น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดวัด จากนั้นก็เป็นการประกาศนะครับในพิธีขอขมาพระปลัดสิริชัยฐานวโร แล้วก็ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ นี่คือภาพบรรยากาศของลูกหลานคุณยายอาจารย์ ที่พร้อมใจกันสืบทอดวัฒนธรรมชาวพุทธอันงดงามครับ